สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิศวะบ้านนอก อี พี นี้ผมจะพาทุกคนมาชม กำเนิดหนุมาน ลิงที่แข็งแรงที่สุดในโลก และไม่มีวันตาย ต้นกำเนิดเขาจะเป็นมายังไง ไปดูกันเลยครับผม ณ ที่กรุงสาเกต ท้าวโคดม ซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองเมือง แต่ไร้ทายาทสืบทอด เบื่อหน่ายโลกจึงออกบวชเป็นฤาษีโคดมอยู่ในป่า บำเพ็ญตบะปล่อยหนวดเครารุงรัง จนมีนกกระจาบสองผัวเมียมาอาศัยอยู่ วันหนึ่งนกกระจาบตัวผู้ออกไปหากิน แต่ทว่านกกระจาบตัวผู้ได้ติดอยู่ในกลีบดอกบัวทั้งคืน ต้องรอจนรุ่งสาง เมื่อดอกบัวผลิบานจึงได้บินออกมา ครั้นกลับมาถึงรังก็มีปากเสียงกัน เพราะแม่นกกระจาบไม่เชื่อว่าพ่อนกติดอยู่ในดอกบัวจริง ฝ่ายพ่อนกจึงร้องว่า ถ้าหากทั้งหมดที่ข้าพูดมานั้นเป็นเรื่องโกหก ขอให้บาปทั้งหมดทั้งมวลของพระฤาษีโคดมจงตกเป็นของข้าผู้เดียว ส่วนพระฤาษีได้ยินก็สะดุ้งโหยง ถามกลับไปว่า ฉันมีบาปตรงไหน ทุกวันนี้ฉันก็นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนารักษาศีล ร่างกายหนวดเคราของฉันก็ให้พวกเธอได้ใช้เป็นที่พักพิง บอกฉันหน่อยสิ ว่าฉันมีบาปอย่างไร พ่อนกจึงตอบไปว่า ท่านเป็นคนบาป เพราะท่านไม่มีโอรสธิดาไว้เป็นทายาทสืบทอดบัลลังก์ และการที่ท่านละทิ้งบ้านเมืองมาอยู่ในป่านี้ก็เช่นกัน เท่ากับว่าท่านได้ทิ้งนครของท่าน ไร้กษัตริย์ปกครอง อย่างนี้จะเรียกว่าท่านเป็นคนบาปได้หรือไม่ล่ะท่านฤาษี พระฤาษีโคดมครุ่นคิดสักครู่ก็รู้ว่าจริงดั่งคำที่พ่อนก บังเกิดความรู้สึกเหนื่อยหน่ายต่อเพศฤาษี จึงตั้งพิธีบริกรรมหน้ากองไฟ เนรมิตสาวงามชื่อนางกาลอัจนาขึ้นมาเพื่ออยู่กินฉันผัวเมีย จนได้ลูกสาวคนหนึ่ง ชื่อนางสวหะ วันหนึ่ง ขณะพระโคดมเข้าไปป่าเพื่อหาผลไม้ตามปกติ ทิ้งนางกาลอัจนาเฝ้าอาสมผู้เดียว พระอินทร์เสด็จมาอยู่กับนางกาลอัจนา เพื่อให้เกิดโอรส มีฤทธิ์ มีบุตรงาม ผิวสีเขียว ฝ่ายพระอาทิตย์ก็เสด็จมาอยู่กับนางกาลอัจนา บ้างจนนางคลอดบุตรเป็นเด็กชาย มีรูปผิวสีแดง พระโคดมนั้นคิดว่าเด็กชายทั้งสองเป็นลูกของตนก็เฝ้าเลี้ยงดูทนุถนอมอย่างดี จนแทบจะลืมนางสวหะลูกสาวคนโตเลยทีเดียว อยู่มาวันหนึ่ง พระโคดมเกิดร้อนอยากอาบน้ำ จึงพาลูกทั้งสามไปริมฝั่งแม่น้ำโดยอุ้มลูกชายคนเล็กไว้ข้างเอว ลูกชายคนกลางให้ขี่หลัง ส่วนลูกคนโตซึ่งนางสวหะ ท่านจูงด้วยมือซ้ายเพราะเห็นว่านางโตแล้ว นางสวหะ ซึ่งรับรู้เรื่องราวทุกอย่างมาตลอด จึงบ่นขึ้นมาว่า เชอะ ทีลูกของคนอื่นล่ะ เอาอุ้มชูให้ขี่หลัง แต่กับลูกของตัวเองแท้ๆ กลับให้เดินเอาเอง พระโคดมได้ฟังดังนั้นก็เกิดความสงสัย บังคับให้นางสวหะเล่าความจริงมาทั้งหมด เมื่อรับทราบเรื่องราวก็ได้อธิษฐานว่า เราจะจับพวกเจ้าทั้งสามโยนทิ้งลงแม่น้ำ หากใครไม่ใช่ลูกของเราจงกลายเป็นลิงขึ้นฝั่งเข้าป่าไป ส่วนลูกของเราก็ให้ว่ายน้ำกลับมาหาเรา เมื่อกล่าวจบก็จับลูกทั้งสามโยนลงแม่น้ำ แต่มีเพียงนางสวหะเท่านั้นที่ว่ายกลับมาได้คนเดียว ส่วนลูกชายอีกทั้งสองกลับกลายเป็นลิงสีเขียวและสีแดงหายเข้าไปในป่า พระโคดมกลับมายังอาสมด้วยความโกรธจึงสาปนางกาลอัจนากลายเป็นหิน พระนารายณ์อวตารมาขนไปทิ้งทะเลเมื่อจะข้ามกรุงไปกรุงลงกา ส่วนนางกาลอัจนาคิดแค้นสวหะลูกสาวของตนที่ไม่รู้จักบุญคุณ แม่จึงสาปให้ยืนตีนเดี่ยวมือเดี่ยวต้นไม้ อ้าปากกินลมอยู่ที่เชิงเขาจักรวาล จนกว่าจะออกลูกเป็นลิงจึงพ้นคำสาป ฝ่ายพระอินทร์และพระอาทิตย์ซึ่งเฝ้าดูเหตุการณ์ก็นึกสงสารในชะตากรรมของลูกชาย จึงเนรมิตเมืองขีดขินให้โอรสทั้งสองได้อยู่ โดยโอรสพระอินทร์เป็นพญากากาศ ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นพาลีตัวสีเขียว ส่วนโอรสพระอาทิตย์นั้นได้แต่งตั้งเป็นอุปราช มีชื่อว่าสุขีพตัวสีแดง ฝ่ายพระอิศวร เมื่อทราบว่านางกาลอัจนาสาปลูกสาวให้ไปยืนตีนเดี่ยวมือเดี่ยวกินลมที่เนินเขาจักรวาล ก็สงสารนางสวหะ จึงสั่งให้พระพายเอาเทพอาวุธและกำลังของพระองค์ ไปซัดเข้าปากนางสวหะ ให้มีลูกเป็นลิง โดยให้กระบองเพชรเป็นสันหลังตลอดหาง ตรีเพชรเป็นตัว มือและเท้าให้จักรแก้วเป็นหัว เมื่อจะต่อสู้กับศัตรูก็ให้ชักเอาตรีเพชรที่อกออกมาได้ และสั่งให้พระพายคอยดูแลนางสวหะจนกว่าจะคลอด และอนุญาตให้พระพายเป็นพ่อ พระพายได้รับเอากำลังและเทพอาวุธก็ขึ้นม้าเหาะไปยังเชิงเขาจักรวาล เอาเทพอาวุธซัดเข้าปากนางสวหะตามเทวราชโองการ แล้วบอกนางสวหะว่า พระอิศวรประทานลูกให้และให้เรามาปกป้องเจ้าไม่ให้ได้รับอันตรายใดๆ นางสวหะตั้งครรภ์อยู่สามสิบเดือนก็ให้กำเนิดโอรส ฤทธิ์พระอาทิตย์ปราศจากเมฆ วันอังคาร เดือนสามปีขาน เวลาคลอดก็กระโจนออกมาจากปากแม่เผือกไปทั้งกาย ตัวใหญ่เท่ากับอายุสิบหกปี แล้วก็เหาะขึ้นไปบนฟ้า มีรัศมีช่วงโชติ มีกุณฑลขนเพชร เขี้ยวแก้ว หาวเป็นดาวเป็นเดือน มีแปดมือสี่หน้า เมื่อสำแดงฤทธิ์แล้วก็ลงมากราบแม่และพระพาย เพราะคิดว่าพระพายเป็นพ่อ ฝ่ายพระพายเมื่อเห็นลิงน้อยสำแดงฤทธิ์ก็ดีใจ ตั้งชื่อตามที่พระอิศวรได้สั่งไว้ว่าหนุมาน แล้วพระพายก็ยังแบ่งพลังของตนให้หนุมานอีกด้วย ฝ่ายนางสวหะเมื่อคลอดลูกก็พ้นคำสาป ตรงเข้าอุ้มกอด กอดกลางก็รำพันว่า เกิดมาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน จะต้องจากไป ไม่มีอะไรจะให้ลูก สั่งหนุมานว่าสำหรับกุณฑลขนเพชรนั้น ถ้ามีใครทัก ท่านนั้นคือพระนารายณ์อวตารลงมาเพื่อฆ่ายักษ์ จงสวามิภักดิ์ท่านผู้นั้น หนุมานรับพรจากพระพายและฟังคำสั่งแม่ แล้วก็ลาพระพายและแม่ไป หนุมานได้รู้สึกหิว ก็ไปเก็บกินผลไม้ตามประสาลิง โดยไม่รู้ว่าสวนนั้นเป็นของใคร ซึ่งในสวนนั้นเป็นสวนผลไม้ของพระอุมา มาถึงสวนของพระอุมา หนุมานก็เข้าไปหักกิ่งไม้บ้าง เด็ดกินบ้าง ตามประสาลิงซน พระอุมาเห็นลิงน้อยเผือกเข้ามาซุกซนก็เกรี้ยวกราดตวาดว่า ดูดู เจ้าลิง เหตุใดเอ็งจึงมาหักกิ่งไม้ในสวนของเรา ผู้เป็นแม่ของโลก เราจะสาปให้เจ้ามีกำลังลดลงครึ่งหนึ่งให้สมกับที่เจ้าอวดดี พอได้ยินคำสาปหนุมานก็ตกใจ รีบก้มลงกราบแล้วทูลว่า อันตัวข้าเป็นลิงน้อยหาได้รู้สิ่งใดผิดสิ่งใดถูก และไม่รู้ว่าสวนของเทพมารดา นึกว่าเป็นป่า ไม่ได้คิดจะหมิ่น ขอพระแม่โปรดปราณีข้าเถิด พระอุมาพอได้ฟังก็พูดว่า เจ้าลิงน้อย อันคำของเรานั้นเป็นวาจาสิทธิ์ แต่เมื่อเจ้ารู้จักผิดชอบ เราก็จะให้อภัย เมื่อใดพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระราม แล้วเอามือลูบหลังจนถึงหางเจ้า เจ้าก็จะพ้นจากคำสาปนี้ มีกำลังดังหนุมานเดิม พอหนุมานได้ถูกต้องคำสาปแล้ว หนุมานก็ลาพระอุมาเดินไปเรื่อยๆ ฝ่ายพระพายเพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้พาหนุมานมาฝากเนื้อฝากตัวกับพระอิศวร ก็เหาะมาพาหนุมานไปเฝ้าพระอิศวรแล้วทูลว่า นี่คือหนุมานลูกนางสวหะ พระอิศวรเห็นวานรน้อยมีท่วงทีแข็งแรงเหมาะจะเป็นทหารพระนารายณ์ก็ดีใจ จึงสอนคาถามหามนต์แปลงกายหายตัว ให้คาถานะจังงัง ร่างกายคงทนและอวยพรให้อายุยืนชั่วกาลปวสาน เมื่อถูกฆ่าตายแล้วลมพัดมาก็ให้ฟื้นได้ หนุมานเรียนเวทวิทยาจนชำนาญ คอยติดตามพระอิศวรจนหนุมานมีฤทธิ์มาก พระอิศวรก็คิดว่าพญากากาศหรือพาลีและพญาสุขีพเป็นน้องของแม่หนุมาน นั้นยังไม่มีลูกซึ่งมีฤทธิ์เยอะกว่านี้ ก็เลยจะส่งหนุมานกับชมพูพานไปอยู่ที่เมืองขีดขิน คิดแล้วก็สั่งให้พญากากาศและสุขีพเข้าเฝ้า เมื่อทั้งสองมาเข้าเฝ้า พระอิศวรก็บอกว่าหนุมานเป็นหลานของท่านทั้งสอง มีพระพายเป็นพ่อ และชมพูพานที่พระอิศวรชุบขึ้นด้วยเหงื่อไคล จึงขอฝากไปเลี้ยง เวลาพระนารายณ์ไปปราบยักษ์ หากพลาดท่าเสียทีจะได้ช่วยกันแก้ พญากากาศก็รับหลานและชมพูพานไปอยู่ที่เมืองขีดขินและดูแลต่อไป และนี่คือตำนานของหนุมาน